สวัสดีครับ เอฟ ซีทุกท่านนะ
มาแต่สวัสดีครับ ได้ครับมาครับ
ก็ ถึงเวลาที่ต้องขนอุปกรณ์นะ
ได้ได้ได้ ได้
ขนอุปกรณ์ขึ้นรถนะ เอฟ ซี ขนเครื่องมือต่างๆนะฮะ ต้องไปลุยวันนี้เราต้องเอาอะไรไปบ้าง ยังไม่รู้เลยไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรบ้าง
เงิน ไปดูกัน
แต่ว่าต้องเอาไปครบไว้ก่อน
อืม กัปตันเออเออ ตันกัปตันเรียนซอยตันตันเรียนซอย ไปกลับบ้านไปหาเมียเออไปหาลูก
เอาเครื่องมือไปครบไว้ก่อนนะ เอฟ ซี
เอามันดิเอามัน
เอาไปหมดนี่แหละ
ไป เลือกมือเลยเอามือ
มือมีมีอยู่ในลัง
นู่น เดี๋ยว
ดูที่วางกับข้าวเลย อย่างนี้ดีไหม
เออไหน
ได้ปะวะ
ได้ อืม
วาง หม้อหุงข้าว เออ
นี่
เออเออนี่แหละ
อืม
เหลือหม้อหุงข้าว
อืม วันนี้ก็ไปดูลาดเราก่อน วางแผน ว่าเราจะทำยังไงกันนะครับผมทีมงานเรา นี่คือเสบียงเสบียง นะครับเดินด้วยขา
เดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง
สอง สองสอง
เอาเสื่อเอาสาดเอาไว้ปูนั่งกินข้าวนะทีเรียบร้อย แล้วก็มีหม้อแกง
อืม
เดี๋ยวต้องมัดดีๆก่อนเดี๋ยวฝาหม้อหายเหมือนวันนั้น
ครับผม
เดี๋ยวฝา
สนั่นเลยในทีเดียวอ่ะ
ฮะ
โน่น แปลกมากปีนี้คนดำนายังดำนาอยู่เลยข้าวออกรวงหมดแล้ว
ปีนี้บ่
อืม
แปลกใช่ไหม
นกก็กินหมดแล้ว
ข้าวออกรวงคนดำนาก็ยังดำอยู่
อืม แปลกมากๆเลย
แปลก
โอเคนะครับผมไม่ใช่นะ
เดี๋ยวผมไปดูอุปกรณ์เพิ่มเติมว่ามีอะไรที่ต้องเอาไปในที่ ปลั๊กฟงปลั๊กไฟอ่ะมันต้องได้ใช้ใช่ไหมล่ะ
ได้
เออเพราะว่าเดี๋ยวไปชาร์จมือถืออะไรอีก
ปลั๊กฟงปลั๊กไฟ เรียงฉอกเรียงฉาบ เครื่องหมอกเครื่องมือ กระบอกสว่าน ตู้ฉอกตู้เชื่อม จอบเจิบ นะครับดีนะก็เดินทางไปบ้าน
เยนาง
น้องสามคนนะครับผม
เอาไม่ใช่เยนางบอก
นี่นะจบแล้วภารกิจนะจบสิ้นแล้วส่งมอบแล้วเมื่อวานนะ เอฟ ซี นะ ก็เป็นภาพที่สวยงาม
ส่วนนั่งร้านน่าจะยังเนาะน่าจะเป็นวันถัดไป
ใช่ใช่ยัง
เพราะว่าน่าถ้าทำก่อก็ยังยังไม่ถึงขั้นว่าปีนเนาะ
อืมยังอยู่
ยังต้องใช้อ่าเต็มที่ถ้าถ้าก่อก็น่าจะไม่เกินเดียวอ่ะ
อืม
ถ้าวันนี้นะ นะครับแต่ว่าเราไปนั่งงานก่อนจะเพิ่ง จะเพิ่ง
ยังไม่รู้จากงานไม่ได้ดูงานแบบเรียนเลย
ต้องไปเช็คดูก่อนประเมินดูก่อน เอฟ ซี
อืม
นะฮะเบื้องต้นเนาะ
เออ
เดี๋ยวนึกก่อนมีอะไรที่เราต้องเอาไปอีก
นี่แหละ
เอ่อมีดพระเมื่อกี้เรายกขึ้นไปแล้วบอก
นะ
พระอ๋อนั่นไปแล้วเนาะ
ไปแล้วพาไปแล้วพระ
ไปเลย ไปถ่ายมือแล้วเนาะ
ไอซีก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะ
อืม
โอ้ลวดลวดมันเผื่อ
อ่าเลือดเผื่อเลย
ต้องไปใช้ลวด เดี๋ยวสี
อ่าจะจะวางแบบเออวางไอ้ ไฟเมตร วันนี้นะอาจจะผ่าไม้ไม้ไฟวาง
ไหนสิ
เพราะว่าจะเทพื้นมี เอฟ ซี มอบซีแพคให้สองคิว ห้องน้องก็ได้พอนะครับผมห้องน้องทั้งสามคนนอน
นี่นะ
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กนะ
ลวด
เอฟ ซี
อ่า
เราเลยต้องกันห้องให้เด็ก ได้ปลอดภัยก่อนนะครับ บ้านเมืองทุกวันนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับผม เอฟ ซี
ไปเนี่ยเราต้อง เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไป ให้เพื่อนบอกกล่าวก่อน
เออ
เออ
เมื่อเท่าแล้วพากันเพิ่นบอกกล่าวแล้วเราก็ต้องอันนี้น้ำเพิ่น
ต้องไปบอก
เดี๋ยวผมบอกเอง ผมเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่
เหรอ
อืม
พี่บ่าวใกล้อยู่
ได้
ไปเนี่ยเราต้องได้บอกกล่าวก่อนนะ เอฟซีเพราะว่า
ไอ้เจ้าของเพื่อนเพิ่นแหละค่ะ
เราไม่รู้เนาะนะสิ่งที่มองไม่เห็นนะ นี่ เอฟ ซี ก็เอาลวด อันนี้ลวดที่ซื้อมาแล้วมันเหลือจากบ้านยานาง
อืม
นะส่วนลวดที่ผมของผมเนี่ยเอาใช้จนหมดแล้วนะ เอฟ ซี ก็เลย เอาซื้อมาใหม่นะ ย้ำว่าของที่มันเหลือจากบ้านยานางทุกอย่างเราไปใช้เกิดประโยชน์หมด
อืม บอกบอกเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ไปแล้วคนนี้พรุ่งนี้ไป
อิฐบล็อกเราน่าจะต้องก่อตรงโน้นให้มันหมดก่อน
อืม
ให้มันใกล้หมดก่อนแล้วค่อยขนตัวนี้ไปเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าวันนี้น่าจะเต็มแล้วนะ
บอกเราเหลือประมาณสัก
อ่า
กี่ก้อนนั้นนับอ่ะ
อาจจะเอาไปไม่ไหวนะ เอฟ ซี วันนี้เต็ม
ถึงถึงถึงยี่ถึงสามสิบก้อนป่ะ
อ่าสี่สิบก้อนพอดี
สี่สิบเหรอ
ใช่สี่สิบ
โอ้บอกเหลือไปยังไงก็สี่สิบก้อนเลยใช่ไหม นี่ข้ามต้นไม้ไป
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยวนะบล็อกเหลือจากการทำบ้านค่อย
เหรอ
ใช่
เอออย่าไปเอารวมเด้อเดี๋ยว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 
มันนับไว้อยู่
โอ้ย เด็กยุงก็
อ่ะโอเคครับ
เดี๋ยวสวัสดี
เอฟซี
นั่นครับรอสวัสดีครับ
ขนของเตรียมไปลุยงานนะท่านผู้ชมฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ